อาชีพนักฟุตบอลแม้ว่าจะมีรายได้มหาศาล แต่ก็อย่างที่รู้ว่านี่คืออาชีพที่มีระยะเวลาในการทำงานสั้นมาก ยิ่งบางคนเจอพิษอาการบาดเจ็บ มันก็ยิ่งทำให้ระยะเวลาในการประกอบวิชาชีพนี้สั้นลงไปอีก หรือกับบางคนใช้พละกำลังร่างกายเปลืองมากๆในการเล่นตั้งแต่วัยเริ่มต้น ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกเล่นเร็วกว่าที่ควรจะเป็น แต่ก็มีนักฟุตบอลอีกหลายคนที่สามารถยืนหยัดกับเส้นทางอาชีพลูกหนังได้ด้วยระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งก็มีหลายคนที่สามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้ถึงอายุ สี่สิบ ปี หนึ่งในคนที่เราจะมาพูดถึงก็คือคริสเตียโน โรนัลโด เขาคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดคริสเตียโน โรนัลโดคือนักฟุตบอลคนแรกที่ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรได้ถึง ห้า สมัย เขาคือนักเตะหนึ่งเดียวที่หลงเหลือมาจากยูโร สองพันสี่ จากนั้นเขาได้ลุยศึกชิงแชมป์ทวีปยุโรปในปี สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบ ในวัย สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก ปี กับเป้าหมายที่หวังจะเล่นฟุตบอลจนถึงอายุ สี่สิบ สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้เราจะไปถอดรหัสเคล็ดลับของคริสเตียโน โรนัลโดว่าเขามีวิธีรักษาร่างกายอย่างไร ถึงยังเล่นฟุตบอลระดับสูงได้ยาวนานแบบนี้ ย้อนกลับไปตอนที่ย้ายจากเรอัลมาดริดมาสู่ทีมยูเวนตุส โรนัลโดที่ตอนนั้นอายุ สามสิบสาม ปีกับมีผลตรวจร่างกายจากทีมแพทย์ของยูเวนตุสว่าเขามีร่างกายเหมือนกับหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาดูแลร่างกายได้ดีเยี่ยมมากแค่ไหน โรนัลโดเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเป็นนักเตะคนอื่นๆที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเขา อาจจะเลือกไปเล่นที่ประเทศจีนหรือตะวันออกกลาง แต่สำหรับเขานั้นไม่ใช่ เพราะเขายังไม่ได้รู้สึกแก่และยังกระหายกับความท้าทายในลีกระดับสูงอยู่ สถิติจากทีมแพทย์บอกเอาไว้ว่าไขมันร่างกายของโรนัลโดมีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของนักฟุตบอลอาชีพถึง สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนมวลกล้ามเนื้อที่มีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับนักฟุตบอลอาชีพโรนัลโดให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายแบบพิลาทิส หรือการออกกำลังกายที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งของโครงสร้างภายในร่างกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเน้นไปที่จุดแกนกลางของร่างกายที่ต้องแข็งแรงมากที่สุด มีการเปิดเผยว่าหลังจากออกกำลังกายเสร็จหรือว่าแข่งขันเสร็จ โรนัลโดจะตรงดิ่งไปที่สระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบห้า เมตร จากนั้นก็จะว่ายยาวๆ ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังเกม แต่มันยังช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วย เพราะการว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเพราะต้องใช้ร่างกายทุกส่วน ทั้งแขน แกนกลาง และกล้ามเนื้อขา โรนัลโดยังมีการฟื้นฟูกล้ามเนื้อด้วยถังสำหรับบำบัดด้วยความเย็นจัด เพียงแค่ยืนอยู่ในถังนี้ประมาณ สาม นาที ไนโตรเจนเหลวที่เย็นเยือกมีอุณหภูมิระหว่างลบหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยองศาเซลเซียส ทำให้กล้ามเนื้อคลายความอักเสบและลดอาการบวม ซึ่งทำให้โรนัลโดพร้อมสำหรับการลงเล่นเกมต่อไปหรือการลงฝึกซ้อมต่อทันทีโรนัลโดจะซิทอัพประมาณ หนึ่งพัน ครั้งต่อสัปดาห์ ขณะเดียวกันการนอนและการผ่อนคลายก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เขามักจะทำอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการใช้เวลานอนหลับอย่างน้อย แปด ชั่วโมงต่อคืน โรนัลโดใช้เวลาหลายชั่วโมงในโรงยิมที่สนามซ้อม เขาใช้เวลา ห้า วันต่อสัปดาห์ แถมยังกลับไปฝึกซ้อมต่อที่โรงยิมในบ้านของเขาอีก ซึ่งนั่นเป็นการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่ง โรนัลโดยังให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารอย่างเหมาะสม เขาจะไม่เน้นอาหารที่มีพืชผักเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังจำกัดการบริโภคพวกเนื้อ เพราะมีไขมันสูงเกินไป ทำให้เนื้อปลาจะเป็นเมนูหลักของโรนัลโดสำหรับการไดเอท เรื่องการรับประทานอาหารนั้น หลุยส์ ลาฟลาดอร์ หัวหน้าเชฟทีมชาติโปรตุเกสได้เปิดเผยเอาไว้ ว่าโรนัลโดเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงมากๆ ในเรื่องของการรับประทานอาหาร โรนัลโดกินอาหารหมดเกลี้ยงทุกจาน เพราะเขาเป็นนักกีฬาที่มีความรับผิดชอบสูง แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เขาชอบมากๆ นั่นก็คือเนื้อปลา เรื่องเคล็ดลับความฟิตของคริสเตียโนโรนัลโดจะมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆ ก็คือ หนึ่ง การฝึกซ้อมอย่างหนัก เพราะนี่คือแรงกระตุ้นสำคัญที่จะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งก็มีส่วนช่วยให้คริสเตียโนโรนัลโดคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ถึง ห้า สมัย สอง ทุกหนทุกแห่งคือโรงยิม เพราะการไม่มีข้อจำกัดสำหรับการฝึกซ้อมในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง คุณสามารถฝึกซ้อมได้ที่บ้านของตัวเองในยามเช้าและยามค่ำคืน ข้อที่สาม ไม่มีการออกไปเที่ยวย่ำราตรี เพราะถ้าคุณอยากมีร่างกายที่แข็งแกร่งดั่งภูผาหิน ข้อที่สี่ ต้องรับประทานอาหารอย่างเหมาะสม คือต้องกินอาหารที่มีความสมดุล โดยเน้นเรื่องโปรตีน เพื่อให้ร่างกายมีพลังในการเผาผลาญ เพื่อให้เกิดการออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพ และงดอาหารที่มีน้ำตาล และข้อที่ห้า การผ่อนคลายและการพักผ่อนให้เพียงพอ คือต้องพยายามนอนให้ได้อย่างน้อย แปด ชั่วโมงต่อคืน เพราะการนอนคือกุญแจสำคัญเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ฟื้นฟู หากเป็นคนทั่วไปจะทำให้ได้แบบโรนัลโดมันก็คงจะยาก แต่ถ้านำสิ่งที่โรนัลโดทำมาปรับใช้ เชื่อว่ามันจะส่งผลดีถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างแน่นอน และหากคุณชอบเรื่องราวของเราในคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิป และกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม